สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแบ็คโฮนะครับ คลิปนี้พามาดูขั้นตอนการสำรวจหน้างานนะครับ ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ พื้นที่ทั้งหมดนะครับประมาณ ห้าไร่สองงานนะครับ เวลาเรามาที่พื้นที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะขอเป็น location ลูกค้านะครับ หรือลูกค้าบางคนอาจจะไม่มี location นะครับ เราก็ขอเป็นเลขโฉนดที่ดินนะครับ เพื่อที่จะเอามา search นะครับในกรมที่ดินแล้วก็นำเปิด Google Map นะครับ เพื่อนำทางเข้ามานะครับ ตอนนี้นะครับกำลังให้ทีมงานนะครับกำลังไล่วัดที่อยู่นะครับ ก็จะวัดพื้นที่นะครับ เพื่อดูความกว้างความยาวของแต่ละจุดนะครับ แล้วก็เดี๋ยววัดในเรื่องของระดับนะครับ ความสูงต่ำของที่ดินกับถนนหน้าที่ดินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้คุยกันถูกนะครับว่าต้องการสูงเท่าไหร่นะครับ พื้นนาเราต่ำกว่าถนนเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้คุยกันถูกนะครับ แล้วก็เก็บหลักเขตนะครับ ตามแนวหลักเขตเลยนะครับ อันนี้ลูกค้าเขารังวัดที่ดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหมุดแบบนี้นะครับ ก็จะมีหมุดแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ทำให้การวัดที่ของเราเนี่ยทำงานง่ายนะครับ เครื่องมือที่เราใช้วัดที่นะครับ ก็เป็นดาวเทียมนะครับ ตัวเดียวกับที่รังวัดที่ดินเขาใช้กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาจับตลับเมตรนะครับ ให้ยุ่งยากนะครับ ถ้าจับตลับเมตรนะครับ เวลาเราดึงสายตึงสายหย่อนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ระยะระยะพื้นที่ที่แม่นยำนะครับ อันนี้ก็จะแม่นยำนะครับ แล้วก็เอาไฟล์ตัวนี้นะครับ จากการเก็บได้จากดาวเทียมนะครับ ขึ้นไปในคอมพิวเตอร์นะครับ ใน AutoCAD นะครับ เพื่อที่จะไปใช้ในการทำแบบแล้วก็พูดคุยกับลูกค้า หลังจากที่วัดที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาแบบนะครับ จากที่เราวัดได้นะครับ เข้ามาพูดคุยกับลูกค้านะครับ ก็ก็ดั้งเดิมเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นโคกหนองนาก่อนห้าไร่นะครับ ด้านหน้านะครับ ก็คือทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นที่ของเขาทั้งหมดนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวก็จะขุดกันประมาณอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยนะครับ เราก็จะเข้ามาขุดกันต่อนะครับ ก็ใครที่มีที่แบบนี้นะครับ ต้องการขุดโคกหนองนานะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ อันนี้เราก็พามาดูบรรยากาศการเข้าสำรวจนะครับ ก็จะมีการวัดที่นะครับ วัดระดับพื้นที่นะครับ การพูดคุยกับลูกค้า แล้วก็นั่งทำแบบกันให้ดูกันตรงนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าเราไม่คุยแบบกันตรงนี้นะครับ เราก็จะไม่เข้าใจนะครับ พอไม่เข้าใจก็เเหมือนกับเราถามกันไปถามกันมาในโทรศัพท์นะครับ มันก็จะไม่เห็นภาพนะครับ พอไม่เห็นภาพเนี่ยก็ตัดสินใจเลยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การมาทำอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ลูกค้านะครับ เห็นภาพมองออกนะครับ แล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ คลิปหน้าผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่ออย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ